เราไปดูข่าวกันต่อไปครับนะ ตอนนี้ทางสปปลาวครับเขากำลังเริ่มจัดงานใหญ่นะครับซึ่งเป็นงานของชาติพันธุ์เขาเรียกว่า ห้าสิบ ชนเผ่าลาวนะครับนะโชว์วัฒนธรรมใหญ่ครั้งแรกครับฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีแนวลาวสร้างชาติครับนะโดยระหว่างวันที่ แปด สิงหาจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับที่สวนอ่าสวนเขาเรียกอุทยานนะครับสวนบรรดาเผ่าบ้านด่านซีเมืองนาไซทองนครหลวงเวียงจันทร์ครับเขาก็จะมีงานใหญ่ที่เรียกได้ว่าไม่เคยจัดมาก่อนเลยนะครับนะซึ่งรวม ห้าสิบ ชนเผ่าจากทั่วประเทศลาวครับมาอยู่ในที่นี่ที่เดียวกันครับเพื่อร่วมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแนวลาวสร้างชาตินะโดยภายในงานครับก็จะมีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่าการแต่งกายแบบดั้งเดิมนะบ้านจำลองของแต่ละเผ่าอาหารพื้นเมืองให้ชิมนะอาหารพื้นบ้านนะเครื่องใช้พื้นเมืองนะในการทำมาหากินนะครับเครื่องดนตรีแล้วก็ประเพณีการละเล่นรวมถึงกิจกรรมสนุกสนุกนะอย่างเช่นพวกการรำวงสามัคคีการเป่าแคนนะรวมหมู่คณะนะครับแล้วก็กิจกรรมไฮไลท์นะครับก็คือการเดินแบบชุดชนเผ่าแล้วก็เดินแฟชั่นลายนาคนะแฟชั่นลายนาคเนี่ย ก็เป็น เขาเรียกลายนาคเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโกแล้วนะครับใครอยากจะรู้นี่ก็ตามไอ้แจ็คไปเด้อเดือนสิบนะเดือนตุลาคมไอ้แจ็คจะไปสปปลาวนะครับนะงานนี้นะเขาไม่ได้จัดกันเล่นๆนะครับแต่มาจากความตั้งใจจริงของหลายฝ่ายเลยนะครับโดยเฉพาะท่านสุวรรณครราชมนตรีนะครับประธานสมาคมนักข่าวแล้วก็ท่านภูวงศ์นะครับประธานเอ่อประธานส่วนบรรดาเผ่านะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับก็ยังย้ำให้สื่อมวลชนช่วยการประชาสัมพันธ์นะครับ LT Vision ก็ขอเป็นหนึ่งในแรงประชาสัมพันธ์ก็จัดแล้วนะครับวันที่แปดจนถึง วันที่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะนะความพร้อมของงานนี้นะครับเรียกได้ว่าเตรียมไปเรียบร้อยแล้วเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะตอนนี้ก็เริ่มจัดไปแล้วนะครับตั้งแต่การปรับปรุงทางเข้าติดตั้งเสาตกแต่งด้วยลวดลายของชนเผ่านะครับแล้วก็จะปรับปรุงบ้านจำลองโอ้เยอะแยะท่านไปชมนะครับนะจะทำให้เห็นวิถีชนเผ่าวิถี ชาวลาวนะครับในแต่ละท้องถิ่นว่าเป็นยังไงที่สำคัญครับงานนี้เราไม่ได้จัดแค่โชว์นะครับงานนี้นะตั้งใจจะบันทึกข้อมูลแล้วก็ภาพของชนเผ่าแต่ละกลุ่มอย่างจริงจังเพื่อเก็บไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้ลูกหลานชาวลาวนะครับได้ศึกษาแล้วก็ชาวไทยได้เข้าไปรับชมกันนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพูดเอาง่ายๆเลยคนไทยคนลาวเนี่ยพูดภาษาใกล้เคียงกันมากนะครับบรรพบุรุษไม่ต่างกันหรอกครับนะนะและนี่มันก็คือโอกาสที่จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตนะแล้วก็วัฒนธรรมอย่างจริงจังที่มีตัวตนจริงๆนะครับนะขอบคุณข้อมูลข่าวจากนะลาวเศรษฐกิจนะครับ Economic Daily ครับ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ ด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับ แล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะ ในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับ วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดี่ยวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วย ลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ